คือ AIX เนี่ยมันจะอยู่กับตัวพวกคีย์บอร์ดตัวแพงๆ แต่ตอนนี้เนี่ยมันถูกนำมาใส่เจ้าตัวนี้แล้ว
ก็มีเสียงมาถึงหกร้อยเสียง
โอ้โห
ริมต่ำๆนี่คือแบบเสียงเสียงลมเป่านี่ชัดมากเลย
อืม
Music Arms.
อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบกันแล้วกับการรีวิวสินค้านะจ้ากับผมเจนอีกแล้วจ้ะ
แล้วก็อาร์มเหมือนเดิมนะครับ
เอออาร์มเหมือนเดิมก็คือคีย์บอร์ดเหมือนเดิม
ใช่
เออวันนี้เอาอะไรมา
เป็น Casio ชื่อรุ่นว่า Casiotone CT-S สี่ร้อย
อ่ะ ผมจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวอ่า ซี ที เอส สามร้อย
อ่ะฮะ
เออทีนี้เนี่ย ซี ที เอส สี่ร้อยเนี่ย มันมีความแตกต่างกับเจ้าตัวสามร้อยยังไง
ก็ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นในเรื่องของ เทคโนโลยีเสียง AIX Sound Source ซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
signature ของ Casio
อ่าคือ AIX เนี่ยมันจะอยู่กับตัวพวกคีย์บอร์ดตัวแพงๆ
ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยมันถูกนำมาใส่เจ้าตัวนี้แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งราคามันแบบหมื่นต้น
อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยหน้าตาดูดีทีเดียว
ๆครับ
นะครับ ก็มันดูแบบดีไซน์มาแบบเรียบหรู
บอกเลยว่าเท่
มันดูมันดูหรูนะถามผมมันมันดูหรูมันแบบเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยที่เป็นเนื้อผ้าตรงนี้ก็คือเป็นลำโพง
อ่ะ อ่ะ
สองด้านตรงนี้แล้วก็บุออกมามันคล้ายๆเหมือนคอนโซลรถยนต์อ่ะ
ครับ เออใช่
ใช่ไหมแล้วก็เหมือนข้างหลังเนี่ยก็จะมีช่องเสียบ paddle ตรงนี้ก็คือไว้เสียบ sustain
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงนี้มีช่อง audio in ซึ่งอันเนี้ยเราหมายถึงว่าเราสามารถเสียบเพลงหรืออะไรเข้ามาได้ เพื่อเราจะซ้อมกับเพลงก็ได้
อืม
phone ก็คือช่องเสียบหูฟัง
อ่า อืม
นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่อง power
ครับผม
อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็น ยู เอส บี สองช่อง ก็คือเราสามารถเสียบอุปกรณ์เสริมที่เป็น Bluetooth
และช่อง ยู เอส บี ช่องนี้เนี่ยไม่ธรรมดาผมต้องบอกเลยว่ามันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Bluetooth ของ Casio เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับแอป Chordana Play ได้เมื่อเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยมันก็จะ sync กับตัว Casio ตัวของเราได้เลยแล้วก็มีฟังก์ชันของเพลงหรือฟังก์ชันของโหมดการเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นมากมายในแอป Chordana Play เชื่อได้เลยว่าเจ้าตัว Bluetooth นี้มีประโยชน์อย่างแน่นอน ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องของคอนโซลข้างหน้านี้ผมถามก่อนเลยว่าตัวนี้มีอะไรมาใหม่บ้างกับสเปคของเขา
อ่า ก็มีเสียงมาถึงหกร้อยเสียง
โอ้โหอะไรมันให้มาเยอะแค่ขนาดนั้นวะ
ซึ่งเหลือเฟือสุดๆเลยนะครับแล้วก็
เออ
มีจังหวะมาสองร้อยแบบ
อ่ะ
อืมเยอะเหมือนมากเหมือนกัน
โอ้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
นะครับฟังก์ชันทั่วๆไปนะครับอย่าง เขาเรียกอะไรนะฟังก์ชันมาตรฐาน
อ่าที่มันต้องมีติดพวกคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้มาอยู่แล้วเออ
ใช่อย่างเช่น Split Layer
อ่ะ
อ่ามีให้ Effect ก็สามารถปรับได้มีการ Transpose
อืม
แล้วก็บวกลบ Octave
อ่ะ
ก็มีให้เหมือนกัน
ครับผมไอ้พื้นฐานมันมีเนี่ยชัวร์ๆแน่นอนอะ
ใช่
เด่นๆเลยคือเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของอะไรฟังเสียงใช่ไหมหกร้อยเสียงบ้างล่ะ
ใช่
เอ่อกี่ร้อยอะไรนะ rhythm อะไรก็ว่าไปนะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งอันนี้จากที่ลองใช้งานมานะฮะ ก็คือ มีการ Registration ตรงนี้ก็คือการเซฟเสียงที่เราต้องการไว้เราเราจะได้ไม่ต้องไปเลือกหาแบบโอ้โหตั้งหกร้อยเสียงเราจะหายังไงเจอใช่ไหม
อ่ะ เออ เออเออเออ สมมุติว่าเราจะเล่นเราจะเล่นงานหนึ่งเพลงนี้เราต้องใช้หมดสี่เสียงเหมือนเราใช้เอฟเฟกต์กีตาร์
ใช่
เราก็เซตไว้แล้วว่าแบงค์หนึ่งนี้เราจะมีเสียงอะไรบ้างอ่ะเราแค่กดเปลี่ยนได้เลยเฮ้ยอันอันนี้อันนี้โคตรเด่น
ใช่ ครับ ดีซึ่งระบบจัดการแบงค์ของรุ่นนี้เนี่ยมันมีมาให้ถึงแปดแบงค์แบงค์ละสี่เสียง
ก็เยอะนะ ก็เยอะนะ
ก็คือสี่คูณแปด ซึ่งก็เยอะพอตัวเลยแหละเหมือนสมมุติว่าอย่างเช่นเพลงแรกเราเล่นอยู่สี่เสียง
อ่ะ
ในแบงค์หนึ่งเราก็เซฟไปเลยว่าอ่ะเป็นโน String Organ E-Piano อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กดที่
อืม อืม อืม
number ตรงนี้เอา
อ่า
ซึ่งการการตั้งค่า registration ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลย
ครับ
อ่าก็คือเราก็แค่กดลูกศรมาตรงนี้เราจะเห็นคำว่า store
อืม
ตรงนี้นะฮะ ให้เรากด store เราจะ store ไปที่เบอร์ไหน สมมุติเราจะ
อ่า
store ไปที่เบอร์สี่ปุ๊บ yes
เยสซะ
โอเค
โอเคอ่า
เรียบร้อยเสียงที่เราเลือกมาตะกี้เนี่ยก็จะไปอยู่ที่เบอร์สี่
ครับ
ง่ายมาก
เออใช้ง่ายแล้วมันเป็นอะไรที่มันต้องจำจำเป็นเลยอ่ะ
ใช่
อ่ะ ฟังก์ชันคร่าวๆจะประมาณนี้ มาลองฟังเสียงบ้างดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ไป อ่ะหลังจากได้ลองเสียงไปนี่ผมลืมถามไปริม เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยชอบที่สุดเลยคือริมสำหรับรุ่นนี้นะ
อ่ะ ครับผม
คือลองจากเสียงที่มันโอเคแล้วเนี่ย ได้ริมที่ดีด้วยมันทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันมันฟินมากสบาย
เออ ครับ
ใช่เพราะว่าอย่างอย่างคีย์บอร์ดในสมมติในระดับราคาอย่างนี้เนี่ย หาริมที่มันตอบสนองเราได้ดีแบบนี้เนี่ยก็ยากเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นแบบนั้นคือตอบสนองดีแล้วก็สัมผัสดีด้วยเพราะว่าลักษณะเขาเหมือนคล้ายๆทำมาคล้ายๆเลียนแบบผิวไม้
ครับ อืม อ่ามันจะสักๆหน่อย
เห็นไหมมันจะสักๆนิดนึงอ่าอันเนี้ยดีเลย
เออเออ ทีนี้ผมอยากถามผมอยากถามอาร์มว่า AIX Sound Source ที่ได้มาเนี่ยมันดีอย่างเขาว่ากันไหม
บางเสียงเนี่ยต้องต้องรู้ต้องบอกว่าโอ้โหเลย
อ่ะฮะ
อ่า
ครับผมอย่างเสียงอะไรบ้าง
<laughs> อย่างเสียง <laughs> อย่างเสียงแซกโซโฟน
หมาอ๋อ เอออันนี้ว้าวจริง
ว้าวมากอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองเลยแล้วกันเสียงแซกโซโฟนนะ
ครับผม ว้าว โอ้โหอะไรมันจะเซ็กซี่ขนาดนี้
ใช่ครับมันมันคือ
เออ
คือมันมีเสียงแบบ ที่บอกได้เลยว่ามันเหมือนมากๆคือมันมีเสียงลมเสียง
เออ
อ่าแล้วก็อย่างเช่นแบบ เหมือนเรากดแรงเนี่ยมันก็จะมีไวบราโต
อ่า
อ่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์อ่ะของของแซกอย่างเงี้ยแบบ
เออ ใช่
เนี่ยอย่างเช่นดิ้นต่ำๆนี่คือแบบเสียงเสียงลมเป่านี่ชัดมากเลย
อืม
อ่า
อ่าเอ้ยดี
เป็นเป็นเสียงที่น่าสนใจเสียงหนึ่งในในรุ่นนี้เลยแล้วกัน
ผมอยากรู้แล้วอย่างนึงถ้ากดนานๆเนี่ยมันจะมีเสียงแบบใจจะขาดเหมือนลมจะหมดตอนท้ายป่ะ
อ่ะลอง
ลองนี้ลองอยากรู้
ลองลอง ปอดใหญ่
ว่ามันปลอมตรงนี้แหละ <laughs> ไม่หรอกมันก็ต้องแบบว่าเออให้มันครั้งยาวปกติเขาไม่มีใครมากดนานขนาดนี้หรอกกูก็เฟดเอาออก่ไปแล้ว
ใช ใช่
เออแต่ ให้ฟังเนื้อเสียงว่าว่ามันค่อนข้างเหมือนจริงมากๆอ่าไวบาโต้ตอนท้ายเนี่ยมันมีความแบบว่าเออมันเหมือนคน
ใช่ อ่าธรรมชาติ
ธรรมชาติเออ
ใช่
ดีเสียงที่มันมีคุณภาพแล้วก็แบบว่าราคาไม่แรงเนี่ยมันพกพาไปไหนก็สะดวกผมมองอย่างนั้นเพราะว่าผมบอกเลยนะว่าตัวนี้สามารถเอาไปเล่นร้านทำงานได้เลยหรืออยู่ในห้องอัด
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้
ก็ได้
เออเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีในนี้มันมีทั้ง
ก็ได้ ฮะ
sound effect ด้วยไม่ว่าจะเป็นเสียงหมูหมารถไฟค่อนค่อนค่อนข้างเหมือน
ใช่ อ่าเราลองไปลองดูเสียงหมูหมารถไฟ
อืม
ที่พี่เจนว่ามา เอ้าไม่ใช่
อ้าว เฮ้ยหมาบ้านกันร้องอย่างนี้วะ อ่ะ ถ้าถ้าเออเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยเสียงเสียงไก่
อ่าไก่ขัน
อ่าฮะขันใช่ นะ
อ่ามีเสียงแมวด้วย
อ่าเสียงนก
เออเสียงนกยามเช้าหรือว่าเสียง
ผมมาต้องเสียงนี้ที่สุดแล้วมันมีการเกริ่นมาก่อนโอ้
เสียง
เออ
ออกมาจากคอ
เอามาจากคอจริง สุดกระบังลมเลยเออ
เออ
เออดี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 
คือให้ฟีลลิ่งแบบบ้านไร่สุดๆเลย
เออ โอ้โห
เราไม่ต้องมีฟาร์มจริงๆก็ได้เรามีแค่ตัวนี้แล้วเรากดเสียงนี้เอาฟังหลับตาฟังแล้วแบบ
อ่า
อ๋อรีดนมได้แล้ว
อย่างเสียงอื่นล่ะ
เสียงอื่นเหรอ จริงๆเสียงเนี้ยคนไทยคุ้นเคยสุดๆเลย
เสียงอะไรเหรอ
ทุกวันที่หนึ่งและสิบหก
อ๋อ อ่า
อันนี้ก็ให้บรรยากาศแบบเฮ้ยเหมือนเราไปดำน้ำไปเที่ยว
น้ำผุด
เฮ้ยอยู่ในน้ำทึบๆมีเสียงฟองอากาศป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กดำไปสักพักไปเจอนี่
อ่ะ อ่ะ โอ้อันนี้เริ่มหูเริ่มวิ้งว่ะ เฮ้ยอ๋อ
เรือดำน้ำ
อ๋อผมรู้แล้ว ไม่ไม่ต้องไปเสียตังค์แพง Casio ก็พอ
มีให้เหมือนกัน
มีให้เหมือนกันสำหรับเรือ
ดำน้ำ
ใช่
ใช่ก็
ครับผมและนี่ผมลืมบอกไป ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ถ่าน เอ เอ ด้วย
ได้
หกก้อน
ใช่
เออ
ตัวเนี้ยสมมติใครที่เริ่มต้นอ่ะพูดพูดถึงคนที่เริ่มต้นก่อนแล้วกันถ้าเริ่มต้นอยากเล่นดนตรีอยากเรียนดนตรีโดยการที่อยากได้คีย์บอร์ดที่ราคาไม่แพง
เออ
แล้ว คุณภาพเสียงแบบอยู่กับคุณไปได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยอย่างน้อยก็ห้าปีขึ้นไปถ้ามันไม่ถ้าแบบเราใช้งานปกตินะ
อืม อืม เออ
ก็ถือว่าคุ้มเป็นการลงทุนที่คุ้มเลยตัวนี้
คุ้มดิ ใช่ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดอ่าใช้งานได้เลยแล้วก็มีเสียงที่ดีมากๆและครบๆแบบนี้ ซี ที เอส สี่ร้อย ผมแนะนำเลยมาลองได้ เอ่อมาลองกดเอฟเฟกต์เล่นก่อนก็ได้มาลองอะไรที่ก็ได้ที่มีทุกสาขาหรือถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็ subscribe อะไร
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อ่า อ่ะ
เป็นกำลังใจให้พวกเรา Music Arm
ประมาณนี้สำหรับผมกับอาร์มขอตัวไปก่อนนะจ๊ะสำหรับนี้ก็สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
Music Arms.